สวัสดีครับผมเอ๋มูเตล่านะครับวันนี้นะฮะเรามา unbox เรื่องของนาฬิกาท้าวเวสสุวรรณนะครับตัวใหม่ของบริษัทมูเตล่ามีอีกแบบหนึ่งเนี่ยเราจะดูว่ามันเป็นแบบไหนอีกแบบหนึ่งเราจะเป็นนาฬิกาท้าวเวสสุวรรณเป็นปางที่ท่านนั่งปางนี้น้อยคนที่จะเคยเห็นและรู้จักนะครับเพราะปางนี้จะน้อยมากที่เห็นตามวัดนะครับเรามาคุยเรื่องของสเปคก่อนสแตนเลสอันนี้ต้องบอกว่าสแตนเลสเนี่ยก็เป็นสแตนเลสเกรดสูงไม่ลอกไม่ดำขนาดก็จะอยู่ที่41 มิลนะครับนาฬิกาก็จะเป็นหน้า submarine เรียกว่าทรงฮอตฮิตเลย bezel เนี่ยจะเป็น bezel สีเขียว ส่วนเข็มก็จะเป็นสีแดงนี่ก็จะมีสีที่ท่านชื่นชอบนะฮะส่วนตัวสายนะครับเราดูจากสายก่อนมีข้อตันเหมือนกันนะครับขนาดสายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ22 มิลนะครับตรงกลางเป็นชุบเงาด้านข้างจะเป็นขัดด้านนะครับสายแบบ Oyster นะครับเนี่ยดูเลยครับ Oyster ตัวนี้แล้วก็ตัวล็อกก็จะมีโลโก้ของมูเตล่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อก ที่แน่นผมชอบนะลักษณะแบบนี้ค่อนข้างจะกระชับแล้วก็ตัวนี้ปรับเม็ดมะยมนะครับก็จะมีโลโก้ของมูเตล่านะครับตัวพายน้ำเนี่ยค่อนข้างจะนูนใหญ่แล้วก็ค่อนข้างคมชัดมากหน้าปัดด้านในจะเป็นสีดำจะต่างกับตัวนี้นะครับจะเป็นสีเขาเรียกว่าช็อกโกแลตส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้นะครับของมูเตล่าส่วนตัวนี้โลโก้จะอยู่ด้านล่างดูดีนะครับเนี่ยโลโก้ของมูเตล่าจะอยู่ด้านล่างนี่สีเขียวเหนียวซับเลย ผมขึ้นข้อให้ดู สวยไหมฮะ ใส่อย่างนี้เลยนี่ สวยมาก และเด่นที่เข็มวินาทีนะครับต้องบอกว่าขึ้นข้อมากนะหน้าเขียวหน้าปัดเขียวนะครับแปลกไหมนะฮะว่าเราเคยเห็นลักษณะท้าวเวสสุวรรณนะครับอันเนี้ยผมจะพูดถึงเรื่องของที่มาที่ไปของปางนี้นะครับคือท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมีอยู่2ปางนะครับแต่ว่าปางนี้น้อยคนที่จะเคยเห็นและรู้จักนะครับเพราะปางนี้จะน้อยมากที่เห็นตามวัดนะครับปางนี้คือเรียกว่าปางประธานทรัพย์นะครับเป็นปางที่ท่านนั่งแล้วก็อริยบทท่านคือนั่งสบายเป็นปางที่นั่งรับทรัพย์นั่งรับเงินรับทองนะครับหากินนะครับเหลือเก็บเหลือใช้นะครับปางนี้นะครับส่วนปางที่ยืนเนี่ยก็เอาไว้ป้องภัยนะครับปกปักรักษานะครับแล้วก็เรื่องของการทำมาค้าขายด้านหลังนะครับเป็นพญาปุริศาสตร์ นะครับน้อยคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะว่าพญาปุริศาสตร์ท่านเป็นใครจริงๆท่านเป็นสี่อำมาตย์ของท้าวเวสสุวรรณนะครับพญาปุริศาสตร์เนี่ยนะครับหากใครไปตามวัดนะฮะไม่ว่าจะเป็นวัดดังๆที่มีท้าวเวสสุวรรณนะครับท่านจะนั่งนะครับอยู่ด้านข้างของท้าวเวสสุวรรณนะครับอัตลักษณ์ของท่านเนี่ยลักษณะคล้ายๆสิงห์มีหน้าเป็นคนที่มีเขี้ยวอ่ะเหมือนยักษ์ด้านข้างของพญาปุริศาสตร์ครอบอีกทีหนึ่งเนี่ยก็คือหน้าเกี้ยวหน้าเกี้ยวเนี่ยท่านเองเป็นสัญลักษณ์แห่งความสมบูรณ์ท่านดึงดูดในเรื่องของทรัพย์นะครับแก้วแหวนเงินทองนะฮะโชคลาภนะครับแล้วก็เรื่องของบุญบารมีนะครับทั้งหมดเลยด้านบนเนี่ยก็จะเขียนเลยว่าท้าวเวสสุวรรณ นะครับด้านล่างก็คือพญาปุริศาสตร์ นะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็จะเป็นคอลเลกชันท้าวเวสนะครับมีอยู่3แบบ3รุ่นนะครับก็ลองหาบูชากันดูนะครับหรือว่าเพจมูเตล่านะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนบ้างนะครับก็ขอฝากสำหรับนาฬิกาตัวใหม่ของบริษัทมูเตล่านะครับ3แบบที่นำมาให้ท่านผู้ชมดูนะฮะว่าคุณภาพขนาดไหนแล้วก็เรื่องของตัวพุทธคุณเป็นอย่างไรฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้หน่อยนะฮะขอขอบคุณมากเลยครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับขอบคุณครับผม